ฮัลโหลทุกคน การที่มีใครคนหนึ่งพูดถึงเรา เขาคนนั้นผิดหรือไม่ เขาไม่ผิด ไม่มีใครผิดเลย ใครพูดถึงเรา ใครคิดถึงเรา ใครนึกถึงเรา คนคนนั้นไม่ผิดเลย แต่คนคนนั้นหรือเขาคนนั้นพูดถึงเรา มันเป็นการที่เขานั้นแสดงความคิดของเขา โอเคไหม เพื่อนเข้าใจอยู่ใช่ไหม คนพูดถึงเราเป็นการมองในมุมของเขา แต่เราเป็นแบบไหน หรือเราคิดอย่างไร คนที่รู้เป็นคนแรกคือใคร คือตัวเราเอง โอเคไหมเพื่อนๆ มันคือตัวเราเองที่รู้เป็นคนแรก เราเป็นแบบไหน รู้สึกยังไง เราทำอะไร เราคนแรกที่รู้เรื่องของเรา ที่แท้จริง โอเคไหมคะ ฉะนั้นไม่มีใครผิดเลยนะคะ ไม่มี คือเราไม่ต้องไปโกรธเขา หรือว่าไม่พอใจเขา ไม่ แต่เขาพูดในมุมของเขา ที่เขามอง แค่นั้นเองค่ะ เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหม คำถามนี้เพื่อนถามเข้ามา น้องท็อปมาตอบให้ว่า ไม่ผิด เขาไม่ผิด เราไม่ผิด ไม่มีใครผิด แต่ว่าการที่เขาพูดนะคะ คือเป็นการที่คนคนหนึ่งพูดออกมานะ เป็น เป็นการแสดง อ่า ความคิดเห็น มันเป็นการมองจากมุมของเขา แค่นั้นเอง แต่คนที่รู้เรื่องนั้น หรือว่ารู้ในตัวบุคคลนั้นจริงๆ ก็คือตัวของเขาเอง เท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ